น้องหลายคนบอกเศษส่วนซ้อนเศษส่วน มันทำยังไงอ่ะมันหารกันยังไงอ่ะอ่ะดูหลักการง่ายๆครับจำไว้นะครับทุกคลิปพี่จะเขียนด้านบนอยู่ตลอดเป็นเทคนิคง่ายๆให้จำง่ายๆใกล้อยู่ล่าง สวัสดีครับอันนี้ก็คลิปที่สี่นะครับเราจะมาพูดคลิปที่สี่เกี่ยวกับเศษส่วนหารเศษส่วนตัวนี้หลายคนงงเหมือนกันเฮ้ยเศษส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนดูเทคนิคที่นี่ครับเทคนิค etc ดูที่นี่ครับนะ เราจะได้เคลียร์สักทีครับย้ำอีกหนึ่งทีนะครับคลิปนี้จัดทำเพื่อสำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานเลยน้องที่มีพื้นฐานอยู่แล้วให้คุณเปิดผ่านไปได้เลยนะครับไม่เกิดประโยชน์แน่นอนครับจะได้แล้วเวลาดูจะรู้สึกว่ามันปัญญาอ่อนด้วยสำหรับน้องที่ไม่รู้เรื่องครับมาเคลียร์ตัวเองกันพี่ยกตัวอย่างครับตัวอย่างแรกสามส่วนสี่ ส่วนด้วยสองส่วนเจ็ด น้องหลายคนบอกเศษส่วนซ้อนเศษส่วน มันทำยังไงอ่ะมันหารกันยังไงอ่ะอ่ะดูหลักการง่ายๆครับจำไว้นะครับทุกคลิปพี่จะเขียนด้านบนอยู่ตลอดเป็นเทคนิคง่ายๆให้จำง่ายๆ ใกล้อยู่ล่าง ไกลอยู่บนใกล้อยู่ล่างคืออะไรครับเอาตัวใกล้กันคูณกันครับ เอาตัวใกล้กันคูณกันแล้วเขียน ตัวไว้ด้านล่าง สองคูณสี่เป็นแปด นะครับแล้วก็เอาตัวไกลไปอยู่บนเห็นไหมครับเอาใกล้คูณใกล้เอาไกลคูณไกล เก็ตหรือยัง นะไกลคูณไกลเป็นเท่าไหร่เอ่ยตัวไกลคูณตัวไกลก็กลายเป็นสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดไงครับเอาไว้ข้างบน ใกล้อยู่ล่างไกลอยู่บนเก็ตไหม เอาใหม่มาดูกันแล้วตัวนี้พี่ปืนหกส่วนเจ็ดส่วนด้วยลบสามส่วนสองหลักการง่ายๆครับ ใกล้ อยู่ล่างครับเอาตัวใกล้มาคูณกันก่อนเลยครับ เจ็ดคูณกับลบสามคุณได้กลายเป็นลบยี่สิบเอ็ดถูกต้องไหมครับใกล้อยู่ล่างไกลอยู่บนเห็นไหมทุกคลิปมันจะมีเทคนิคอย่างนี้บอกเสมออยู่ด้านบนจำแค่เทคนิคพอครับ แล้วพอเก่งแล้วไม่ต้องกลับมาดูครับคลิปนี้ไม่เกิดประโยชน์เลยครับสำหรับน้องที่พอมีพื้นฐานแล้วหรือว่าเก่งแล้วอ่ะเอาไกลคูณกันกลายเป็นหก สอง สิบสองจบ เคลียร์ไหมแต่จำได้ไหมว่าคลิปที่สามพี่บอกว่าอะไร เครื่องหมายลบไม่จำเป็นอย่าไปอยู่ด้านล่างให้กลับขึ้นมาเขียนไว้ด้านบนครับเพื่อเวลาเอาไปใช้ต่อมันจะไม่งงครับ เห็นไหมเริ่มรู้สึกดีขึ้นยัง หลักการง่ายๆครับท่องไปแค่นี้ครับใกล้ใกล้ๆอยู่ล่างไกลๆอยู่บนเอาใหม่ครับ นะ คราวนี้เราบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยงงเลยโหไม่มีอะไรเลยครับหลักการเดิมครับใกล้ๆอยู่ล่างไกลๆอยู่บน ใกล้ๆก่อนมามาเล่นใกล้ๆกันก่อนพี่ก็เล่นใกล้ๆกันนะครับเอาไว้ด้านล่าง สองคูณลบเจ็ดก็กลายเป็นลบสิบสี่เห็นไหมใกล้ๆอยู่ล่าง ไกลๆอยู่บนเว้ยเฮ้ย เองก็เอาลบหนึ่งนะครับไปคูณกับลบสี่นะมันตัวไกลไงจับคูณกันเนี่ยนะก็ได้กลายเป็นลบสี่ เสร็จแล้วครับแต่คราวนี้เนี่ยรู้ใช่ไหมหรือไม่รู้อ่ะถ้าไม่รู้ก็จำไว้ มีลบเหมือนกันบนล่างตัดทิ้งไปได้เลยครับ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราเลยตอบเป็นสี่ส่วนสิบสี่ น้องหลายคนที่เก่งๆบอกแล้วต้องตัดเป็นอย่างต่ำไหมจำไว้ครับถ้ายังไม่เก่งมากคาไว้ก่อนเลยครับ นะเดี๋ยวพอเก่งแล้วเนี่ยหลักการตัดทอนมันไม่ได้ยากอะไร ตอนนี้เนี่ยโจทย์ที่เราดูเนี่ยนะครับสำหรับคลิปสี่เนี่ยเองเห็นแล้วเศษส่วนหารเศษส่วนเศษส่วนหารเศษส่วนเศษส่วนหารเศษส่วนแต่มันมีพื้นฐานอีกอันหนึ่งอะครับที่น้องมักจะเรียนแล้วงงนะมันคืออะไรนี่มันคือชุดนี้ มันคือเลขจำนวนเต็มแล้วหารด้วยเศษส่วน ทำอย่างนี้ครับหลายคนทำไม่เป็นแล้วงงหลักการง่ายมากครับอันนี้คือสิ่งที่งงนะครับที่สอนสอนกันอยู่นะอันไหนเก่งๆไปดูคลิปคนอื่นได้เลยครับนะไปดูโจทย์ยากๆดูอะไรก็ตามไปดูคลิปคนอื่นได้เลยคลิปนี้จัดทำเพื่อสำหรับเด็กไม่เก่งแล้วพี่ต้องการให้พวกเองเคลียร์สักทีโอเคนะครับยกตัวอย่างเช่นครับสาม หารด้วยหนึ่งส่วนสองบางคนบอกโอ้โหแล้วยังไงวะเนี่ย จำง่ายๆครับเลขจำนวนเต็มอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันคือส่วนหนึ่งเสมอครับ จำไว้ให้ดีนะเลขจำนวนเต็มทุกเลขมันคือส่วนหนึ่งเสมอครับอย่างสี่ หารด้วยลบสามส่วนเจ็ดเลขจำนวนเต็มทุกเลขมันคือส่วนหนึ่งเสมอครับ อย่างสองหารด้วยลบสี่ส่วนสามเลขจำนวนเต็มมันคือส่วนหนึ่งเสมอครับ พอได้อย่างนี้แล้วบางคนบอกโอ้โหหมูเลยกากเลยก็ใช้สูตรเดิมมาครับใกล้ๆอยู่ล่างไงไกลๆอยู่บนเก็ตยังอ่ะเริ่มทำต่อเห็นไหมเริ่มรู้สึกดีขึ้นไหมอ่ะ ถูกไหมเอาใกล้ๆอยู่ล่างไกลๆอยู่บนเองเล่นใกล้ๆก่อนเลยใกล้คูณใกล้กลายเป็นหนึ่ง ไกลคูณไกลกลายเป็นหกอยู่บน จบ ตอบเลยหกส่วนหนึ่งหรือใครเก่งก็บอกตอบหกก็แล้วแต่ นะครับยังไม่ต้องพลิกแพลงครับย้ำนะครับคลิปนี้เราจัดทำสำหรับน้องที่ไม่เก่งเลย นะไม่เก่งเลยนะครับยังไม่ต้องพลิกแพลงอะไรมากนะเอาใหม่ครับตัวนี้พอเรารู้แล้วว่าสี่มันส่วนหนึ่งเราก็เอาใกล้ๆไงครับแล้วก็ไกลๆเห็นนะ นะอ่ะเล่นใกล้ก่อนใกล้ๆกลายเป็นหนึ่งคูณลบสามเราก็ได้กลายเป็นลบสามถูกต้องไหมครับ นะแล้วก็สี่คูณกับเจ็ดก็ได้กลายเป็นสี่ เจ็ด ยี่สิบ แปด ถูกไหมครับ คราวนี้จำได้ไหมเทคนิคง่ายๆของคลิปที่สามว่าไง ลบไม่อยู่ล่างครับเอาขึ้นมาข้างบนครับก็ได้กลายเป็นลบยี่สิบแปดส่วนสาม เคลียร์ขึ้นไหมล่ะครับนะสำหรับน้องที่ดูหรือติดตามมาตลอดนะย้ำอีกหนึ่งทีนะครับน้องบางคนอาจจะกดมาคลิปอื่น นะลองไล่ดูตั้งแต่คลิปหนึ่งครับ นะอ่ะอันอันหนึ่งอันสุดท้าย ไม่สนใจครับใกล้ๆอยู่ล่างไกลๆอยู่บนครับใกล้ๆอยู่ล่างอ่ะคูณกันครับหนึ่งคูณลบสี่เราก็ได้ลบสี่ เห็นไหม ไกลๆอยู่บนสองคูณสามก็ได้กลายเป็นหก แต่เราไม่เขียนอย่างนี้ครับการเขียนเครื่องหมายลบอยู่ข้างล่างมันไม่พร้อมใช้งานครับย้ายขึ้นไปข้างบนนะซึ่งคลิปที่สามก็บอกไปหมดแล้ว เห็นไหมครับนะแต่ละคลิปเนี่ยใช้เวลาดูแป๊บเดียว แล้วเราจะได้ เคลียร์ตัวเองนะเชื่อพี่เถอะ อันนี้เกิดประโยชน์สุดๆแล้วนะครับนะถ้าดีก็เอาไปบอกต่อเพื่อนได้นะย้ำนะไม่ต้องการยอดวิวนะครับไม่ได้เราไม่ต้องการรายได้จากตรงนี้นะอ่ะคราวนี้บางคนบอกแล้วถ้าอยากดูอันอื่นต้องเข้าไปดูในไหนเข้าไปดูใน YouTube ครับ นะมีหลายพี่มากมีพี่ม่อนมีพี่แก้วนะมีพี่แอ้โหมีเพียบเลยครับพี่ที่สอน อี ที ซี นะครับนะถ้าใครอยากเรียนวิศวะลองติดตามคลิปนี้ดูนะครับนะครับลองติดตาม YouTube ของของช่อง อี ที ซี ดูนะครับนะแล้วเจอกันในคลิปต่อมาครับผม